FC คนชวนฝันครับ ตอนนี้แอดพา FC มา ขอโชคขอลาภนะครับ ณ ภูพานครับก้อนหินใหญ่นะครับ จากคลิปที่แล้ว แอดก็พา FC ได้มาถ่ายทำตรงนี้แล้วสัญญาว่าสิมา ขอโชคลาภกับก้อนหินก้อนนี้นะครับ ทำพิธี นิมนต์พระอาจารย์มาทำพิธี ขอโชคลาภกับก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ถึงที่มี
พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสีถาภาหุปุพังอุตรังบุติมิทุติยัมปิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสีถา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักษาอยู่ตรงนี้นะครับ ตามประวัติแล้วสถานที่แห่งนี้ก็
ภาหุปุพังอุตรังบุติมิตติยัมปิพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสีถาภาหุปุพังอุตรังบุติมิ
เป็นสถานที่ที่ มีสิ่งลี้ลับนะครับ
พุทธบูชามหาเตโยโตธรรมบูชามหาโยสังฆบูชามหาโภควโห ไปอื่นให้นางมาสองมือโจมลูกนางยองยองให้น้ำตานั่งตกนั่งยินทุกของหายใจอมโสมติด โอมโสมติดติดประตังหักคนบวงเสาทวงเสาติดโอมโสมติด โอมนิยมโอมยมบราชโอมสาสนังโอมข้างโอมคิวโอมคิวคนหัวโอมโตนั่งนาคโอมไฟน้ำมีโอมรวยมาโอมรวยมหารวยคำสิเป็นคำสิเป็นให้คนทั้งหลายให้แลนมาก็เด้อคนทั้งหลายอยู่ในห้องแหมก็เด้อโอมดีก็ได้มาพบมาพอเป็นบุญหูเป็นบุญตาเป็นบุญจิตเป็นบุญใจแต่มาเล่นไม่เงี้ยนน้ำปูน้ำยาน้ำเจ้าพุ่มเจ้าทีเจ้าป่าเจ้าเขาให้น้องคล้องเบิงเทพเจ้าเราเทวดา ลูกหลานมาเมื่อนี้ก็บ่มีหยังสิมาฝากมาตอนก็มีแต่ของ มันก็พอที่หาได้มันบ่ทันรวยบ่ทันมีเงินมีคำเนาะลูกหลานมานี่ก็มีเหตุจุด ประสงค์ก็มาหาปู่หายาสิบบ้านสาหามันเลอ เขาว่าปู่ยาให้โชคให้ลาภแม่นลูกหลานก็มาขอโชคขอลาภขอไส้นี่แหละขอตัวดับตัวดีขอเลขขอเบอร์น้ำปู่น้ำยานี่ละ ปู่หูแจ้งตาใสหูทิพตาทิพก็ดีเห็นเลขเห็นเบอร์ลูกหลานก็เป็นพระลูกพระหลานเกิดหลังใหญ่รุ่น หูเฒ่าไปถึงการก็ยังบ่ทันสำเร็จอรหันต์ยังเป็นปุถุชนมาบวชเป็นสมมุติสงฆ์ ก็ยังสืบเต่าน้ำกลนน้ำปูน้ำผู้บาอาจารย์ก็บ่ทันมีบารมีก็มาขอบุญขอกุศลขอโศกขอราชน้ำปูน้ำยาพ่อได้สะสมบารมี30 ทัศ เงินโศกเงินลาภเงินเบอร์นี่ก็สิได้เอาไปสร้างศาลาสร้างน้ำบ่อก่อศาลาเพื่อการสะสมบารมี30 ทัศลูกหลานได้บ่ทันเป็นผู้หมดอาสวะกิเลสกิเลสของลูกหลานน่ะคือกิเลสอยากสร้างอยากแปรอยากซอยเหลือญาติโยมสงเคราะห์ผู้พ้นทุกข์พ้นยากตอนนี้เศรษฐกิจก็บ่ดี เขาปลาท่านอาหารก็เขาอยากมากแพงก็เลยมาขอโดยความ กำปั้นทุบดินความทุกข์ความยากน้ำปูน้ำยาปูโปงแม่โปงหรือว่าปูพญานาคแม่พญานาคผู้เพิ่นเคยนับถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้แก่สถานที่ของพ่อใหญ่ถมก็ดีแล้วก็เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาก็ดี ลูกหลานก็บ่ได้มาคมมาง่ามาได้ความ เมตตาเพื่อมาปฏิบัติสวดมนต์ให้ผู้ได้ญาได้ฟังได้มีบารมีมีฤทธิ์มีเดชขึ้นไปตอนนี้ลูกหลานจะขออัญเชิญ มาบอกเลขบอกเบอร์ เลขเดือนนี้ละเดือนธันวาวันที่1นี่ละสิสิ้นเดือนเท่านี้ละสิ้นปีใหม่นี่ละ ลูกหลานก็จะได้มีเงินมีคำได้ส่ง สัทธาพรหมราชามหานามะนิมิตานุโตตโมสังโฆพุทธแจงธรรมโมแจงสังโฆแจงพุทธเห็นเทวราธรรมโมเห็นเทวราสังโฆเห็นเทวรานโมพุทธกจายมหาราชานิมิตาสุขานุโมพุทธายานามะอุตุสามานะอาคาสุขายันติพรหมาเทวิเตสุขานุโมตุปัญญโรคาปรมาปรวิกันทาสุนามาสุขานามาวัตยานิมิติสัพพราชนเตสัทธาพรหมราชามหานามะนิมิตารุมโตตโมสังโฆพุทธแจงธรรมโมแจงสังโฆแจงพุทธเห็นเทวราธรรมโมเห็นเทวราสังโฆเห็นเทวรานโมพระกัจจายมหาราชานิมิตาสุขานุโมพุทธายานามาอุตุสามานะอาคาสุขายันติพรหมาเทวิเตสุขานุโมโตปัญญโรคาปรมาวัตยาทาสุนามาสุขานามาปัตยานิมิติสัพพราชนเต สัทธาพรหมราชามหานามะนิมิตารุมโตตโมสังโฆพุทโธแจงธรรมโมแจงสังโฆแจงพุทโธเห็นเทวดาธรรมโมเห็นเทวดาสังโฆเห็นเทวดานโมพระกัจจายมหาราชานิมิตอัฏฐาสุขาโนโมพุทธายานะมะอุตุสามานะอังคสุขายันติพรหมเทวตินสุขาโนโมโต ปัญจโรคาปรมาปรวิกันทาสุนามาสุขานามาปัตยานิมิติสัพพราชนเต อาหังทิพจักขุมุปนังพุทธังนิมิตารังสัมมาสัมพุทโธนิมิตาติหุยไขตาหิแจงเอหิมะมะมะมาอาหังทิพจักขุมุปนังพุทธังนิมิตารังสัมมาสัมพุทโธนิมิตาติหุยไขตาหิแจงเอหิมะมะมะมาอาหังทิพจักขุมุปนังพุทธังนิมิตังรังสัมมาสัมพุทโธนิมิตาติ หุยไขตาหิแจงเอหิมะมะมามา มณีจินดามณีสมามณีปัสเสโตจินดามณีมโนนิกาธาสเปติจินดามณีจิตจิตเมวัฏวาจิตติติวิตังหิตโมโตจินดามณียถาสภาสารังกินจินดามณีสมปปังมณิกติวิโชติอิวัตเมสัพพะโรสัพพสัตตานามุตตมังสโรกังเทวานังสวัตเมจาพุทธสังมารเสนะปมัตนาสุภามิตภาวัญจาเอโกสเพวเชตวาพุทธธรรมัญจะสังฆจาปาริตันตัมปนามเหขิปิเสปิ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  เคปิสิปิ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  สาธุนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สหหัวยังเอจิตตังปิยังมะมะอัคคชัยยะอัคคชัยเอจิตตังปิยังมะมะ สหหัวยังเอจิตตังปิยังมะมะ อัคคชัยยะอัคคชัยเอจิตตังปิยังมะมะสหหัวยังปิยังมะมะอัคคชัยยะอัคคชัยสัยโตเอจิตตังปิยังมะมะ อัคคสหหัวยังเอหิอัคคชัย ไปได้ฮ้อน แล้วลูกหลานนี่ขอเด้อบ่ ขอเด้อลูกหลานขออะไรที่สวดมนต์ลงมาปูญากันนี่ลงมาเห็นเด้อลูกหลานขอขมาดบาดคำ ที่บาดตาเด้ออ่ะลูกหลานขอโศกขอบัวบ่ได้เฮ็ดน้ำมนต์เด้มันบ่มีขันน้ำมนต์เออขอน้ำ ไม่ไหลอ่ะน้ำงาน้ำบานน้ำเฮียนตัวนี้ละอ่ะ ก็ประกอบขึ้นกลมอย่างนี้ เจ้าปู
มันไข่ตัว
ก็ไข่บ่ เออโกไข่ยังดีถ้าโกไข่ยังไห้เอา
ไข่แต่ว่าท่าน กกอกนี่ครับผม
โกกอกเอาโกกอกเอาใส่
ร่างกกอกเนี่ย กอกก็ได้กอกไข่ก็ได้ บอก
โกกอกว่าพญาเสาพญาไก่พญาไก่
กอกละ
โกกอกแม่นเด้แต่โกกอก
ร่างกกอกเนาะ มันก็ได้คือกันนั้น
บ่ได้ผมเรียนมาบ่ได้เด็ดขาด ผมเรียนมาแต่กอไก่กับโมมาบกกอกใช่ไหมแต่งขอแต่งหงแต่งเฮียนให้เด้อทาแป้งทาน้ำโอ้น้ำอ่อนให้ปู่ให้ย่าได้ หอมได้มี หยังกับปูสินี่น้ำหอมใส่เนาะ เอาแต่งเฮียนให้เด้อ หลานแต่งเฮียนแต่งข้านให้นี่อย่าเพิ่งออกเด้อน้ำทาแป้งให้กันเท่าเดียว เอาทาแป้งแล้วก็เบิ่งหวยเบิ่งเบอร์ลูกหลานเด้อ ลูกหลานที่ได้สวดมนต์ให้ฟังจังค่อยสิแผ่เมตตาให้เด้ ท่านได้ไปท่านใดเด้เนี่ยลูกหลานขออยู่นี่ สาธุนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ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  มาโอสิรมาจิตตังวรหังจิตติติโรกยะทิระสังขังจิตติ มาโอสีวันพมาจุตังวรหังจิตติจิตติโรกยะทิระสังขังจุติติ มาโอสีวังพมาจุตังวรหังจิตติจิตติโรกยะทิระสังขังจุติติ นะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะ นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ มะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะทะนะมะพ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 ะนะมะพะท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 ะมะพะทะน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 ะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะทานะมะพะทานะมะพะทานะมะพะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะมะพะทะนะมะพะทะนะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะทานะมะพะทานะมะพะทานะมะพะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะมะพะทะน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 ะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะนะมะทานะพะนะพะนะมะพะทายะ พุทธังมาเกิดเปิดโลกธรรมังมาเกิดเปิดโลกสังฆังมาเกิดเปิดโลกพุทธังเปิด พุทธังเปิดนี่พุทธังเปิดเนตรคานิกิตังมาอุธัมมังเปิดเนตรคานิกิตังมาอุสังฆังเปิดเนตรคานิกิตังมาอุมาอุพุทธังเปิดมาพุทธังบังเกิดเปิดโลกธรรมังเกิดเปิดโลกสังฆังเกิดเปิดโลกพรังพุทธังเปิดทรัพย์ธัมมังเปิดสังฆังเปิดทรัพย์พุทธังเปิดธรรมังเปิดเปิดเนตรธรรมังเปิดโสธรรมังเปิดโสธรรมังเปิดโสพุทธังถึงมา ตุหังรุงโลนมามิหังนะโมพุทธายะ เออ เป็นงามเด้อปู่เอ้ย พุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์พระนิมนต์พระนันจาพระนันจาเจ้าแปดองค์จรมาตสองแสนในก่อนแสงเสรวะในขอฝ่าได้ดิมนต์มุโตโทพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์พระนิมนต์พระนันจาเจ้าแปดองค์จรมาตสองแสงเสรวะในขอฝ่าได้ดิมนต์มุโตโทพุทธนิมนต์ธรรมนิมนต์สังฆนิมนต์พระนิมนต์พระนันจาเจ้าแปดองค์จรมาตสองแสง สริยะในขอฝ่าและแดนดินมุ่นมุ่นพระพุทโธพระพุทโธ เด้อเนาะ
473 473 473 473 473 473 2
473 โอ้ ย 473
473 473นั่นได้ไป473 473
หยุดลืมเลยทำเดี๋ยว
473 473
หยุดไปหยุดแล้ว473หยุดแล้ว473ขึ้นบ่หนี
เออ
บ่หนีได้ปูได้473บ่หนีได้ปูเอ้ย
ยังไม่บ่
โอ้ยยืนงามอีหลีเลยแต่ว่าเขาจะไม่เห็นน้ำผมดอกเพราะผมใส่ถ้ำซองเอา
เออ
473 473อ้าวสองตัวล่างปู
เนาะ
สองตัวล่างเด้อบ่นี่ให้ทั้งสองตัวทั้งบนทั้งล่างน่ะปูจะได้
เอา
ต่างในแปลน้ำกันลูกหลานสิบ่ได้ไปไกลดีมาอยู่นี่มาสวดมนต์ภาวนาให้หลวงปู่ฟังก็สิไปเข้าไปในวัดได้กลับมาคืน ล้างอาบัติ ล้างศีลให้มันชำระเอาบุญมาฝากญาติโยม
สองตัวกันไป
ยังปูยังสามตัวขึ้นแล้ว
พอมีมันปูยาบัด
เดี๋ยวสามตัว
นี่ปัญญาออกมาแห้งก็ได้
ยัง
ยาแห้งก็ปูอีก
ป้าเตะกันได้ขึ้นงานเดี๋ยวเลขสามตัวที่ขึ้นงามเลยแต่ปู
เด็กง่ายเด้
473แม่ปูงามแม่ยังบ่ทันหนีอยู่
เด็ก เด็กง่ายเนี่ย ที่จะทำมันแต่บนนี่ปากกามันไปจดรถ ว่าเราที่ว่าได้ก็นะ
เดี๋ยวสองเข้าเดี๋ยวสองเดี๋ยวสอง
473
เอาปูสองตัวปูสองตัว สองตัวสองตัว สองตัวหาสี่ปู
เอามาที่
บักงามเลยอามตามเลยบัดนี้
หาที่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 
หาสี่หาสี่จดแล้วปูจดเลย
ของเขามีปากกาด้วย
เดี๋ยวเรียนอีกแล้วหาเรียนสี่หยุด จะผมได้เรียนแล้วสี่หยุดแล้วหาเรียนหาเรียนหาเรียน สี่หยุด สามตัวนี่บนนี้เลยสามตัวนี่ หาสี่ กลับขึ้นเลยลงตัวเปปู บนนี้เลยปูหาสี่ไหม
หาที่
ดูจึกเลยหาสี่
เออเอาไว้
หาสี่ หมดแล้วปูเนี่ยขึ้นไล่ขึ้นใกล้กันเลยนะ โอ้ยพ่อใหญ่เสาเอาให้พ่อใหญ่ไก่เบิ่งเป็นคนเห็นแล้วเอาคนให้เจ้าออกมันเป็นโตเลยเอาให้เจ้ามาเบิ่งคนเดียวเด้อพ่อใหญ่เสาอยู่หั่นล่ะพ่อใหญ่ไก่มาเบิ่งตั้งแต่เขาเฮ็ดมาก็ให้เจ้าเบิ่งแล้วออกงามๆเลขสามตัวได้เลขสองตัวไปแล้วเอาใกล้ๆอยู่แล้วให้เบิ่ง
จากพระอาจารย์เบิ่งแล้วเฮามาเบิ่งกันเนาะ FC ไป
อ้าวนี่เด้อเลขสี่เด้อนี่เด้อเด้อล่ะ เดี๋ยวจะเอาถูกสี่เบิ่งเด้อเบิ่งให้ดีเด้อมันขึ้นเป็นตัวแล้วเด้อบัดนี้นี่เบิ่งได้สามตัว อันนี้สี่นี่นี่สี่ อันนี้เจ็ด อันนี้สามนี่เอาไปใกล้ๆรถเอา
โอ้
งามขนาดเลขสี่นี่เบิ่งไกลๆนี่เอาไอ้ซึ่งนิ่งๆไว้เอา นี่473 ขึ้นงามขนาดเลยจังว่ามันกำลังนี่แหละนี่กำลังเห็นนี่แหละว่าขึ้นงามเลยดี จอยไก่เด้อให้เจ้าเบิ่งเนี่ย เจ้าเบิ่งไก่สิเอา เลยล่ะ ไฟใส่ไฟบ่เห็นดอกทำ นั่นไปแล้วโอ้ยเสาเอ้ย มิดเออไปแล้วยุบไปเลย
สี่
473ข้างล่าง54 54 64เด้อเพราะว่ามันใกล้ๆกับพวกอันไอ้หยังก็อัน2564นะ54 64มันจะขึ้นถ้ามันบ่ออกถ้ามันจะออก54 64มันก็บ่กล้าออกมันจะออก54นี่แหละ
เห็นบ่
ผมเห็น5กับ6
นี่ งามขนาดเลย หายังจะไปเห็น573นี่ดินี่ดิ573มันหัน 473อุ้ยปักงามเลยบัดนี้573อีพอเอ้ย
โอ้
เดี๋ยวอัน4ขึ้นเอาขึ้น4แล้วมันหันขึ้นหามันนี่ซัด4
ครับ
473เอาหายไปใส่มันหันไปไกล
อืม
หาย
โอ้473
เออเหลือ473โอ้ยเหลืองามแต่ว่าเหลือยังได้ขึ้นกันแต่ว่า เนี่ยนอนในรีปู473เลขหายหนี้ซื้อนี่แหละ ว่างานเห็นหาแล้วแต่ว่ามันเป็น4นี่4นี่7
ตัวได้ยัง
อ้าว3หายไปใส่อีกละ
5ขึ้นมาอีกแล้ว
ตัวได้ยังตัวนั้นเด้อ ตัวได้บ่ยังเอา
5
4 7
ตัวยัง
โอ้ขึ้นไปขึ้นมาเนาะเรียนไม่ได้เนาะ
4
4 7หยัง
73
73ขึ้นคือเก่า473คือเก่า
ครับ73ขึ้นอย่างเดียว
เอาพอแล้วล่ะพอแล้วเต็มเต็มนี่คลิปนี้แน่นอนตัดเดี๋ยว นี่เห็นบ่ถ้าโกบกอกนี่เจ้าจีบึ้งบันไดขึ้นเห็นเลยนี่คือครั้งแรกให้มาเบิ่ง เจ้าสิว่าอันเหรียญกลนะ บ่ได้เหรียญกลนี่ <coughs> ไปที่ยามนายเพิ่นเด้อ โอ้ยปูผมยามได้